สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะ สำหรับบทเรียนที่ผ่านมานักเรียนทำแบบฝึกหัดสรุปบทเรียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาขึ้นหน่วยที่สองชื่อว่าตัวเราสัตว์พืชค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะเราต้องมาทำความรู้จักกับตัวชี้วัดมาตรฐานของหน่วยนี้กันก่อนนะคะ หน่วยนี้จะมีตัวชี้วัดชื่อว่ามทว หนึ่งจุดสอง ป หนึ่งทับสอง ตระหนักถึงความสำคัญของส่วนต่างๆของร่างกายตนเองโดยการดูแลส่วนต่างๆอย่างถูกต้องให้ปลอดภัยและรักษาความสะอาดอยู่เสมอ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะคือตัวเราและการดูแลรักษาตัวเราคือนักเรียนลองสังเกตตัวเองสิคะมีอวัยวะอะไรบ้างนะคะนักเรียนคงรู้จักอวัยวะของตัวเองนะคะอย่างเช่นตา หู จมูกลิ้นมือเท้าทุกคนรู้จักนะคะนักเรียนดูจากรูปภาพที่ครูนำมาภาพที่หนึ่ง นักเรียนทำอะไรอยู่คะนักเรียนกำลังอ่านหนังสืออ่านหนังสือใช้อวัยวะอะไรคะนักเรียน ครูไม่บอกนะคะเดี๋ยวค่อยรู้กันตอนหลังนะคะภาพที่สอง เด็กผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเขาเล่นกันเขาใช้ผ้าปิดตา ภาพที่สาม เด็กเขาใช้หูฟังฟังที่หูใช่ไหมคะใช้หูฟังไว้ที่หูแสดงว่าหูทำที่อะไรคะ หูทำหน้าที่ฟังภาพที่สองกลับมาใหม่เขาเอาผ้าปิดตาแล้วเล่นกัน ภาพแรกอ่านหนังสือใช้สายตาเพราะฉะนั้นสายตาหรือดวงตามีหน้าที่อะไรคะนักเรียนอ่าหน้าที่เอาไว้มองดู อ่าต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบสองนะคะ วันนี้เราจะมาทำกิจกรรมลองทำดูกันนักเรียนดูจากรูปภาพทั้งของครูและของในหนังสือนักเรียนนะคะว่า ว่ามันเป็นอวัยวะของคนหรือไม่ให้เรียนติ๊กเครื่องหมายถูกในหนังสือนักเรียนได้เลยนะคะอ่าภาพที่หนึ่งรูปอะไรนักเรียน ทุกคนรู้จักไหมคะอ่ารูปตาตาเป็นอวัยวะของคนหรือไม่ ทำเครื่องหมายเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สองนะคะภาพที่สองเป็นภาพหู หูไว้ทำอะไรนักเรียนอ่าหูเอาไว้ฟังหูในภาพนี้ใช่อวัยวะของคนหรือไม่คะ อ่าใส่เครื่องหมายเลยค่ะ อ่าต่อไปภาพที่สามนะคะเป็นรูปปีกปีกที่เรียนเห็นเนี่ยใช่อวัยวะของคนหรือไม่คะอ่าถ้าใช่ทำเครื่องหมายเลยค่ะ ต่อไปภาพที่สี่รูปที่นักเรียนเห็นเป็นอวัยวะของคนหรือไม่ ถ้าใช่ทำเครื่องหมายค่ะ ต่อไปภาพที่ห้าภาพที่นักเรียนเห็นเป็นรูปอะไรคะนักเรียนอ่ารูปเท้า อ่าเราถามต่อว่าเท้าที่นักเรียนเห็นเนี่ยใช่อวัยวะของคนหรือไม่